ช่อง Tam Jai To Day พระชายาหมอยาเซียนบทที่ 941 หยวนชิงหลิงเห็นนางพูดคำพูดเหล่านี้ต่อหน้าทุกคนตกใจจนลูกตาแทบจะถลนออกมาแล้วต่างก็บอกว่าคนสมัยโบราณอนุรักษ์นิยมเห็นที่จะเป็นเรื่องไม่จริงนึกถึงก่อนหน้านี้พวกนางเคยลองขับรถมาด้วยกันแม้แต่เสด็จพ่อยังลำเอียงอดไม่ได้ที่จะพูดยิ้มยิ้มว่าเจ้าคนพูดมาก มีแม่นางไม่น้อยอยู่ที่นี่ด้วย พวกข้ารู้เรื่องลู่หยากับชีหลอเอ่ยขึ้นมาพร้อมกัน หยวนชิงหลิงโบกมือพลางยิ้มขมพวกเจ้ารู้เรื่องข้าไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ไม่พูดเรื่องพวกนี้แล้วอาซี่ตกใจหมดแล้ว เดิมที่อาซี่นั้นเขินอายไม่ว่าจะเป็นการแซงทำว่าเขินอายหรือว่าเฝ้ารออย่างรู้สึกตื่นเต้นอยู่บ้างจริงๆแต่ตอนนี้ได้ยินทุกคนต่างก็ยกข้อห้ามต่างๆขึ้นมา จึงได้เอ่ยขึ้นอย่างสบายๆว่าไม่ได้ตกใจ ในบ้านได้เคยพูดเรื่องเหล่านี้กับข้าตั้งแต่แรกแล้ว ข้ายังเคยดูภาพวาดด้วยซ้ำ หยวนชิงหลิงไม่ชอบพูดคุยเรื่องเหล่านี้รู้สึกว่าเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่เป็นส่วนตัวมากเป็นพิเศษไม่อยากเอามาปรึกษาหารือ แต่พระชายาซุนไม่ยอมปล่อยนางไปง่ายๆถามขึ้นอย่างอยากรู้ว่ากันว่าตรงนั้นของเจ้าห้าเคยได้รับบาดเจ็บไม่เป็นอะไรไหม คำพูดนี้เอ่ยออกมาแล้ว ทุกคนต่างก็หัวเราะชอบใจกันใหญ่ หยวนชิงหลิงมองพวกเขาอย่างเก้อเขินเจ้าหุบปากไปเถอะประเดี๋ยวออกไปดื่มเหล้าจะให้อุดปากเจ้าไว้หรืออย่างไร คนละเรื่องกัน พวกเราต่างอยากรู้ เจ้าก็พูดมาเถอะไม่มีคนนอกอยู่เสียหน่อยพระชายาซุนหัวเราะจนตาหยีเล็ก ใช่แล้วที่จริงพวกเราก็อยากรู้มากครั้งนี้ฮูหยินเหยาก็ไร้สาระไปด้วยถึงกับพูดเกลี้ยกล่อมขึ้นมาพร้อมกับพระชายาซุน หลงเยเว่ไม่รู้เรื่องที่เคยได้รับบาดเจ็บมาก่อนแต่พอได้ยินว่าเป็นตรงนั้นก็รู้สึกสนใจขึ้นมาได้รับบาดเจ็บแล้วยังใช้การได้หรือ ใช้การน่าคิดว่ายังคงใช้ได้เจ้าดูสินางท้องสองแล้วพระชายาซุนพูดเอามือปิดปากเอาไว้หัวเราะจนสะอึกแต่ต้องดูว่าใช้การได้ดีหรือไม่ ทุกคนหัวเราะขึ้นมา หยวนชิงหลิงมองผู้หญิงบ้าบอกลุ่มนี้ด้วยมุมปากที่กระตุกพูดคุยเรื่องเหล่านี้ในบ้านใหม่ของผู้อื่นเหมาะสมหรือ คิดไม่ถึงเลยว่านางต่างหากที่เป็นคนสมัยโบราณ นางสะกดกลั้นความเก้อเขินหมุนตัวไปข้าไปดูว่าบ้านใหม่สร้างได้เป็นอย่างไรบ้าง บ้านใหม่เป็นการก่อสร้างใหม่ทั้งหลังเพียงแต่มีการตกแต่งอย่างเรียบง่ายเท่านั้นบ้านทั้งหลังยังไม่สมบูรณ์ดี เพื่อเป็นการสู่ขอต้อนรับอาซี่และนับว่าได้ใช้การล่วงหน้า มองเห็นกำลังที่กั้นเอาไว้ในใจของหยวนชิงหลิงรู้สึกสงบมากแม้ว่าอาซี่จะแต่งงานออกไปแล้วแต่เหมือนกับการแต่งงานกลับเข้ามาเพื่อเป็นสะใภ้ งานเลี้ยงช่วงค่ำยังไม่เลิกราสวีอีก็เมาจนต้องให้คนหามกลับมาโทษเขาไม่ได้เพราะว่ามีฮ่องเต้หมิงหยวนอยู่ทุกคนต่างก็ไปคารวะเล่ากับเขาเจ้าบ่าวหมัดๆคนข้างๆช่วยขวางเอาไว้ก็ไร้ผลใน10แล้วย่อมต้องมี2แล้วที่ไหลลงไปในท้องของเขาเขากอดกระโถนอาเจียนอยู่ด้านนอกไปหลายครั้งแล้วจึงถูกยกเข้าไปในห้อง ทางด้านอาซี่มีคนหลายคนที่ติดตามมาด้วยปรนนิบัติรับใช้อยู่ในเรือนหลังใหม่เห็นลูกเขยเมาจนกลายเป็นสภาพนี้ก็รีบสั่งให้คนไปต้มน้ำแกงส่างเมา แต่แม้ว่าจะกรอกน้ำแกงสร่างมาไป2ถ้วยก็เปลืองแรงเสียเปล่าพลางกรอกน้ำแกงพลางไหลออกมาจากมุมปากชาตินี้สวีอีไม่เคยเมาเช่นนี้มาก่อนคืนนี้เป็นวันที่สำคัญที่สุดเขาพลาดไปแล้ว อาซี่กลับไม่ได้รู้สึกโมโหกลับคลายใจไปได้หนึ่งปลอดนอนลงข้างกายสวีอีพร้อมชุดเสื้อผ้ามองดูใบหน้าที่แดงก่ำเพราะเมาเหล้าของสวีอีผู้ชายที่แสนจะซื่อบื้อตอนนี้ได้กลายเป็นสามีนางแล้ว ความรู้สึกนี้ช่างแปลกประหลาดมากแต่ว่าก็รู้สึกสบายใจมาก เทียนลายมังกรและหงส์กำลังเผาไม่แสงไฟสลัวในห้องที่ว่างเปล่ามีเพียงเตียงหลังหนึ่งและโต๊ะแปดเซียนตัวเดียวเท่านั้นสินสอดแต่งงานที่ติดตัวมาล้วนวางเอาไว้ในจวนอ๋องฉู่ นางจะอาศัยอยู่ที่นี่ชั่วคราว3วันเท่านั้นหลังจากผ่านไป3วันกลับบ้านมารดาแล้วก็จะกลับไปอยู่จวนอ๋องฉู่ อาซี่ดูไฟอยู่ชั่วครู่แล้วก็หันกลับมาดูสวีอีเอาแต่จ้องนิ่งๆอย่างนี้ทั้งคืนไม่เคยรู้สึกเลยว่าสวีอีจะสงบเหมือนวันนี้มาก่อนราวกับหมาป่าที่เชื่อฟังคำสั่งตัวหนึ่ง ผู้ชายสไตล์แบดแบดของนาง ข้างนอกงานเลี้ยงยังคงดำเนินต่อไป คืนนี้ท่านชายสี่เหลิงก็พาเจ้าหญิงมาร่วมดื่มฉลองในงานมงคลด้วยแต่ว่าตลอดทั้งคืนเขาไม่สนใจดื่มเหล้าเขาแทบจะอยู่แต่ในลานบ้านเล่นกับหมาป่าก็มีความสุขมากแล้ว อยู่เหวินหลิงเองก็ไม่ค่อยจะคึกคักไปกับคนอื่นสักเท่าไหร่นั่งเท้าคางอยู่ข้างกายเขามองดูเขาเล่นกับหมาป่าหิมะ หยวนชิงหลิงเกรงว่านางจะเบื่อและอึดอัดใจ จึงเชิญนางเข้าไปในห้องด้านข้างเพื่อพูดคุยเป็นเพื่อนกับเหล่าสมาชิกในครอบครัวที่เป็นผู้หญิง หลิงเอ๋อ ท่านชายสี่เหลิงนั้นน่าเบื่อมาก เจ้าต้องหาความสนุกด้วยตนเองหลงเยเว่บอกกับนาง อยู่เหวินหลิงนิ่งอึ้งเหลือบสายตาที่แจ่มใสขึ้นมาน่าเบื่อไม่นี่นาข้ารู้สึกว่าเขาน่าสนุกมาก เดิมทีนิสัยของอยู่เหวินหลิงคล้ายกับหยวนหยงอี้อยู่บ้างต่างก็เปิดเผยตรงไปตรงมาแต่หลังจากที่เสียนเฟยตายแปล้วนางแต่งงานกับท่านชายสีเหลิงกลับมีความสง่างามและเงียบสงบขึ้นมาบ้าง แต่เห็นได้ชัดว่านางถูกสำนักเหลิงหลังปกป้องอย่างดี ฉะนั้นจึงไม่เคยเห็นนางมีใบหน้าเศร้าหมองเลยสักนิด นี่เจ้ารู้สึกว่าเขาสนุกหรือหลงเยเว่ไม่อยากจะเชื่อคำพูดของนางคนที่ใบหน้าเย็นชาและยังเอาแต่เล่นกับเหล่าสัตว์เดรัจฉานเขาน่าสนุกหรือคนที่น่าสนุกทำไมจึงปล่อยหญิงงามไว้เช่นนี้ไม่เล่นด้วยแต่กลับไปเล่นกับสัตว์เดรัจฉานแทน อยู่เหวินหลิงมองหลงเย่ริมฝีปากเผยให้เห็นรอยยิ้มสดใสใช่เขาน่าสนุกจริงๆโดยเฉพาะเวลายิ้ม เวลาเขายิ้มไม่ใช่ความสนุกแต่เป็นความโหดร้ายแสดงว่าเขาจะฆ่าคนหลงเยเว่เลิกคิ้วแน่นอนว่ารอยยิ้มของเขาก็สามารถฆ่าคนได้เจ้าหญิงท่านถูกความงามของเขาดึงดูดเอาไว้แล้วทำให้หัวใจและวิญญาณหายไปจนสิ้น อยู่เหวินหลิงพูดยิ้มยิ้มว่าไม่สนว่าหัวใจและวิญญาณจะสูญหายหรือไม่ ขอเพียงมองเห็นเขาก็พอข้าชอบที่จะอยู่กับเขา ความรักระหว่างสาวน้อยที่เกิดและเติบโตอยู่ในวังหลังเพิ่งจะรู้จักความรักกับชายหนุ่มรูปหล่อแสนเย็นชา ที่จริงนี่ทำให้คนรู้สึกเฝ้าคอยเป็นอย่างยิ่ง แต่ว่าท่านชายสี่ที่เป็นชายอายุมากท่านนี้ไม่ได้เป็นจำพวกหนุ่มใหญ่ผู้อบอุ่นหรือว่าท่านผู้นำที่เอาแต่ใจเขาเป็นเกาะเดี่ยวเกาะหนึ่งไม่รับใครหน้าไหนเข้าไปทั้งนั้น นี่ทำให้ความรักครั้งนี้หรือจะพูดว่าการแต่งงานครั้งนี้ลำบากมาก แต่ว่าเด็กสาวย่อมมีความกล้าที่จะท้าทายกับความยากลำบาก นางนั่งไม่เป็นสุขผ่านไปชั่วครู่ก็วิ่งออกไปเฝ้าท่านชายสี่เหลิงท่านชายสี่เหลิงเองเห็นนางมาก็แค่หันกลับไปมองแวบเดียวเท่านั้นสไตล์แบดแบดจากนั้นก็พูดเสียงเรียบว่าไปเอาเนื้อมาให้ข้าจานหนึ่งข้าจะป้อนหมาป่า ในชีวิตของเรามีบางอย่างที่สำคัญกว่าชีวิตตัวเองอยู่เหวินหลิงต้องการรักษาความรู้สึกในส่วนนี้ก็ต้องรักษาในสิ่งที่เขารักด้วยแม้ว่าอยู่เหวินหลิงจะเติบโตอยู่ในวังหลังแต่ว่านางมองเรื่องต่างๆได้อย่างทะลุปรุโปร่งนางเข้าใจจุดนี้ดีการเอาชนะใจคนสำคัญที่สุดฉะนั้นนางจึงกลับเข้าไปเอาเนื้ออย่างเชื่อฟังแลกกับสายตาที่ชื่นชมของเขา คนหนึ่งยินดีจะตีอีกคนยินดีจะรับ แต่ตอนที่งานเลี้ยงฉลองมงคลวิวาห์สิ้นสุดลงท่านชายสี่เหลิงได้แต่มองหมาป่าหิมะอย่างรู้สึกเสียดายแต่ก็ยังคงมีจิตสำนึกที่จูงมือของอยู่เหวินหลิงเดินออกไปด้วยกันนี่เป็นความอบอุ่นที่นางได้รับหลังจากการเสียสละ และ นางอายุน้อย นางสามารถรอได้ ฮ่องเต้หมิงหยวนคืนนี้ไม่ได้กลับเข้าไปในวังแต่พักค้างคืนที่จวนอ๋องฉู่ การที่ฮ่องเต้พักค้างคืนที่นี่ย่อมเป็นเรื่องใหญ่โตดีที่ทางหยางไม่ได้ดื่มมากมายทุ่มเทแรงกายในการจัดการทั้งหมดแล้วในที่สุดจัดการได้เรียบร้อย คืนนี้อยู่เหวินเฮาดื่มจนกึ่งเมาแล้วเดิมทีไม่ได้มีความหวังต่อเรื่องการแต่งงานของสวีอีสักเท่าไหร่แต่ว่าตอนที่เห็นสวีอีจูงมืออาซี่เดินไปยังห้องหอหัวใจเขาก็รู้สึกประทับใจอยู่บ้างมีความรู้สึกเหมือนดวงตาร้อนผาเผาเจ้าเด็กไม่เอาไหนนับว่าเติบโตแล้ว งานเลี้ยงผ่านพ้นไปแล้วในจวนเมื่อคนจากไปแล้วก็ว่างเปล่าเหลือไว้เพียงเศษอาหารและเหล้าที่กินเหลืออยู่เหวินเฮากอดหยวนชิงหลิงเอาไว้ยืนอยู่บนระเบียงมองดูลานบ้านและห้องจัดเลี้ยงที่ว่างเปล่าเมื่อครู่ที่นี่ยังเต็มไปด้วยเสียงผู้คนปะปนกับเสียงชนแก้ว หลังจากความครึกครื้นผ่านไปทำให้คนรู้สึกเงียบเหงามาก เขายื่นมือมาโอบกอดไหล่ของหยวนชิงหลิงเอาไว้อยากจะกอดเอวแต่ว่าตอนนี้กอดได้ไม่รอบเอวแล้วถอนหายใจเบาๆเสียงหนึ่งคิ้วขมวดขึ้นคืนนี้คึกคักมากที่แท้การแต่งงานนั้นมีความสุขมาก บนโลกใบนี้ติดค้างการแต่งงานที่แท้จริงกับเขา ช่อง Tam Jai To Day พระชายาหมอยาเซียนบทที่ 942 ยามสี่มู่รุกงงได้พาทหารรักษาพระองค์มาถึงจวนอ๋องฉู่สวมชุดมังกรล้างหน้าจัดแต่งทรงผมเรียบร้อยก็กลับเข้าวังเพื่อเตรียมประชุมราชสำนักช่วงเช้า อยู่เหวินเฮาตื่นขึ้นมาวันนี้คิดว่าจะลางานวันนี้ในวังต้องมีการทะเลาะวิวาทกันแน่เขาจะไปไม่ได้แต่ได้ให้ทางหยางพาคนไปรอฟังข่าวที่หน้าประตูวังตอนนี้เขาอยู่ในวังก็เป็นที่ยอมรับแล้วกู้ซือจะส่งคนของตนเองมาส่งข่าวคราวถึงหน้าประตูวัง ครู่เดียวก็มีข่าวส่งกลับมาอย่างรวดเร็วโสฝูถวายฎีกาขอให้มีราชโองการปลดฮองเฮาฮ่องเต้ไม่เห็นด้วย แล้วก็มีข่าวคราวส่งกลับมาอย่างรวดเร็วอีกครั้งเหล่าขุนนางต่างก็เห็นด้วยกับโสฝูถวายฎีกาขอให้ปลดฮองเฮาอีกครั้งฮ่องเต้ก็ยังคงไม่ค่อยเห็นด้วย แล้วผ่านไปอีกชั่วครู่ข่าวคราวก็ส่งกลับมาอีก บอกว่าโสฝูได้นำคนไปคุกเข่าอยู่นอกห้องทรงพระอักษรฮ่องเต้ไม่ได้บอกว่าเห็นด้วยหรือไม่ พอถึงเวลาเที่ยงกู้ซือก็ออกจากวังตรงมายังจวนอ๋องชูบอกว่าไม่ได้มีการปลดฮองเฮาแต่กลับริบประกาศแต่งตั้งฮองเฮาคืนไปเพิกถอนอำนาจทั้งหมดของฮองเฮาเหลือไว้เพียงตำแหน่งฮองเฮาเท่านั้นข้อกำหนดเรื่องเงินประจำปีและค่าตอบแทนยังคงเดิมแต่ให้ย้ายไปอยู่ที่ตำหนักฟางหมิง ตำหนักฟางหมิงนั้นเป็นที่อยู่ของพระชายาที่ไม่ได้รับความชื่นชอบแล้วมาแต่สมัยโบราณถ้าเข้าไปอยู่ในตำหนักฟางหมิงแล้วฮ่องเต้หมิงหยวนไม่มีทางเข้าไปหา อีกอย่างคนข้างกายของฮองเฮาฉู่ได้ถูกสับเปลี่ยนไปหมดแล้วไม่เหลือแม้แต่คนเดียวทั้งหมดล้วนมีหวงกุ้ยเฟยกับกรมวังจัดการส่งคนเข้าไปรับใช้อีกครั้ง กู้ซือสายหน้ายิ้มขมเกิดเรื่องนี้ขึ้นกลับไม่มีใครขอร้องอ้อนวอนสักคน ใครจะกล้าขอร้องเป็นโสฝูที่ขอให้มีพระราชโองการปลดฮองเฮาเองอยู่เหวินเฮาพูด อยู่เหวินเฮารู้สึกว่าไม่มีทางปลดฮองเฮาบทสรุปเช่นนี้เขาได้คาดการได้แล้วเป็นสามีภรรยากันมาหลายสิบปีไม่จำเป็นต้องมีความรู้สึกแต่อย่างไรเสียก็ต้องไว้หน้ากันบ้างขณะเดียวกันก็เป็นการไว้หน้าโสฝูด้วย เพียงแต่การยึดอำนาจของฮองเฮากลับมาได้จัดการคนกลุ่มใหม่เข้าไป นางก็สร้างอะไรขึ้นมาไม่ได้แล้วไม่มีภัยคุกคามต่อตระกูลฉูสักเท่าไหร่นับว่าสามารถมอบหมายได้แล้ว กู้ซือรู้สึกเสียใจอยู่บ้างเขาใช้เวลาอยู่ในวังมานานที่จริงฮองเฮาไม่ได้เลวขนาดนั้นเมื่อเทียบกับเสียนเฟยฮองเฮาถือว่าอยู่ในระดับที่ต่ำมาก นางก็เคยปล่องวางได้แต่ตำแหน่งฮ่องเต้อย่างไรเสียก็ยังคงมีความหวังอยู่เล็กน้อยใครจะสามารถปล่องวางได้จริงๆโดยเฉพาะหลังจากการสร้างเรื่องเดือดร้อนครั้งนี้ยังดึงหวงกุ้ยเฟยเข้ามาด้วยฮองเฮาอย่างนางยังต้องดูสีหน้าของหวงกุ้ยเฟยจะรู้สึกพอใจได้อย่างไร ตั้งแต่พระชายาฉีตั้งครรภ์นางรู้สึกมองเห็นความหวังอีกครั้งไม่ทรมานอยู่เช่นนี้ต่อไป การแย่งชิงอำนาจฮ่องเต้ไม่มีวันจะหยุดลงนี่ทำให้รู้สึกเศร้าใจมาก อีก2 วันผิงเอ๋อบอกว่าจะมาอยู่ด้วยสักระยะเป็นเพื่อนพระชายารัชทายาทกู้ซือพูด ก็ดีอยู่เหวินเฮาพูด ตั้งแต่หยวนชิงผิงให้กำเนิดลูกแล้วก็น้อยมากที่จะออกจากจวนงานการในตระกูลกู้ก็มีไม่น้อยหลังจากนางให้กำเนิดลูกสาวแล้วก็เริ่มค่อยๆช่วยเหลือจัดการงานในจวนแต่ว่าพบกับอุปสรรคมากมาย เหตุเพราะเรื่องเหล่านั้นที่ผู้เป็นพ่ออย่างเจ้าพระยาจิ้งทำเอาไว้ทำให้ตระกูลกู้ก็ถูกกีดกันแบ่งแยก หยวนชิงผิงชอบการเอาชนะมีบางเรื่องที่ไม่ยินดีจะบอกให้กู้ซือรู้บวกกับตอนนี้กู้ซือนอกจากจะรับผิดชอบงานของตัวเองบางครั้งยังช่วยเหลืออยู่เหวินเห้าในการทำงานยุ่งจนเท้าแทบไม่ติดดินนางไม่อยากเห็นเขาต้องกังวลใจ ยังดีนางเป็นคนที่มีความกล้าหาญแน่วแน่จริงๆในจวนถูกจัดการได้เรียบร้อยพอสมควรแล้ว นางเองก็สามารถหายใจได้สะดวกขึ้นมาบ้างมาอยู่เป็นเพื่อนพี่สาวเพื่อรอคลอด ในวันที่ฮองเฮาย้ายเข้าไปอยู่ในตำหนักฟางหมิงไม่มีน้ำตาเลยแม้แต่หยดเดียวนั่งอยู่คนเดียวในตำหนักเป็นเวลานานมองออกไปด้านนอกไม่เห็นมีคนมาเยี่ยมนางที่เยาะเย้ยนางไม่มาที่ปลอบใจนางก็ไม่มาเช่นกันนางราวกับถูกทุกคนตีตัวออกห่างในทันใด ยังดีเวลาพลบค่ำเจ้าหญิงเหวินจิ้งมาช่วยนางจัดการเรื่องของมีค่าที่สามารถนำติดตัวมาด้วยสองแม่ลูกเผชิญหน้ากันได้แต่ถอนหายใจเบาๆเสียหนึ่ง แม่ผิดหรืออย่างไรเป็นเวลานานฮองเฮาจึงเอ่ยถามเจ้าหญิงเหวินจิ้ง เจ้าหญิงเหวินจิ้งนั่งลงกุมมือของนางเอาไว้มองดูหางตาที่แก่ชราของนาง อดไม่ได้ที่จะอยากร้องไห้ขึ้นมาเสด็จแม่ลูกไม่กล้าบอกว่าท่านผิดแต่ว่าเป็นเช่นนี้บางทีอาจเป็นเรื่องดี ท่านตาจะถอยลงมาแล้วท่านถูกลงโทษก่อนในใจของเสด็จพ่อยังคงมีความใจกว้างต่อท่านอยู่หลายส่วน ขอเพียงภายหน้าท่านใช้ชีวิตอยู่ในวังนี้ประพฤติตนเรียบร้อย เสด็จพ่อต้องไม่ทำให้ท่านลำบากใจแน่ฮองเฮาสีหน้าผิดหวังที่จริงแม่รู้ว่าน้องชายเจ้าคงเป็นรัชทายาทไม่ได้เทียบเขากับเจ้าห้าแล้วห่างกันไกลมาก แล้วทำไมท่านต้องหาเรื่องทรมานด้วยเจ้าหญิงเหวินจิ้งถามขึ้น ในบรรดาองค์ชายที่มีมากมายนอกจากเจ้าสิบที่ยังดื่มนมแม่อยู่คนอื่นต่างก็ถูกแต่งตั้งเป็นอ๋องออกไปกันหมดแล้ว แต่น้องแปดของเจ้ายังคงอยู่ในวังยังมีสถานะเป็นองค์ชายแม้แต่ตำแหน่งจวินอ๋องก็ไม่ได้รับการแต่งตั้ง แม่รู้ว่าทำเรื่องเช่นนี้ก็ไม่ได้ช่วยอะไรเขาได้แต่ถ้าหากไม่ทำอะไรสักหน่อยหัวใจของข้าก็สงบไม่ลง ท่านหาเรื่องใส่ตัวด้วยใช่เหตุเจ้าหญิงเหวินจิ้งพูดขึ้นอย่างอดไม่ได้ฮองเฮาฉูนิ่งขรึมนางไม่พูดถึงเรื่องที่ตัวเองทำถูกหรือว่าทำผิดเป็นการชั่วคราวนางสูงส่งเป็นถึงฮองเฮาลูกชายของเขาก็สมควรเป็นมังกรท่ามกลางฝูงชนแต่ว่า ดูแต่ละคนล้วนไม่เอาไหนนางรู้สึกว่าเพราะมีนางเป็นสาเหตุนางไม่ได้ช่วยเหลืออะไร และใช้ชีวิตตามที่ได้ลิขิตมาแต่ภายหลังรู้สึกว่าทำไมต้องนั่งรอความตายเท่านั้นบางทีนางทำอะไรบางอย่างอาจสามารถเปลี่ยนแปลงก็ได้ เพียงแต่นางไม่เคยคิดมาก่อน ท่านพ่อจะถวายฎีกาให้มีราชโองการปลดฮองเฮาด้วยตนเองถ้าหากเป็นคนอื่นขอให้มีพระบัญชากระทั่งฮ่องเต้มีราชโองการปลดฮองเฮานางจะต้องอาละวาดแน่ใช้ความตายเป็นเดิมพันแต่ว่านางไร้หนทางตอบโต้การตัดสินใจของท่านพ่อ นางได้แต่ยอมรับ วันที่อาซี่กลับบ้านมารดาหยวนชิงผิงก็พาลูกสาวท่านพี่ซิ่วมาแล้ว ท่านพี่ซิ่วเยือกเย็นดุจกู้ซือคิ้วดกตากลมโตตามแบบฉบับของผู้หญิงหน้าตาผู้ชายอยู่เหวินเฮาชื่นชอบเป็นพิเศษบอกว่าผู้หญิงคนนี้ภายหน้าเติบโตต้องประสบความสำเร็จแน่ ไม่ได้เจอหน้าน้องสาวคนนี้มานานแล้วหยวนชิงหลิงพูดไม่ได้ว่าเป็นความเป็นห่วงจนไม่สามารถวางใจได้แต่ว่าบางครั้งก็ส่งคนไปถามสารทุกข์สุขดิบของนางรู้ถึงเรื่องราวจิปาถะวุ่นวายในจวนของนางเหล่านั้น ตอนนี้ในจวนดีขึ้นแล้วกระมังหยวนชิงหลิงถามขึ้น หยวนชิงผิงโตเป็นผู้ใหญ่มากการแต่งกายก็มีการเปลี่ยนไปบ้างดูใจกว้างและหรูหรา เหมือนราวกับเมียหลวงที่จัดการเรื่องราวในบ้านมากหน้าตาที่แฝงความไร้เดียงสาได้หายไปจนสิ้นที่มาแทนที่นั้นเป็นประสบการณ์และความสงบนิ่ง นับว่ามั่นคงแล้วหยวนชิงผิงอุ้มท่านพี่ซิ่วเอาไว้หอมไปหนึ่งทีค่อยๆผ่อนลมหายใจออกมาเฮือกหนึ่งเห็นได้ชัดว่าปีสองปีมานี้ก็มีชีวิตที่ไม่ดีสักเท่าไหร่ เช่นนั้นก็ดีซิ่วเอ๋อมาหาป้ามาหยวนชิงหลิงพูดยิ้มยิ้ม ท่านพี่ซิ่วเดินได้แล้วสายไปมาดวงตากลมโตทั้งสองข้างดำขลับมันวาวราวกับมีดวงดาวผุดออกมาโบกไม้โบกมือทั้งสองข้างเดินไปทางหยวนชิงหลิง ท่านพี่ท่านอุ้มไม่ไหวอย่าอุ้มเลยหยวนชิงผิงพูดยิ้มยิ้ม ไม่เป็นไรสามารถอุ้มได้ครู่หนึ่งซาลาเปาข้าก็อุ้มไหวหยวนชิงหลิงรู้สึกชื่นชอบเด็กน้อยคนนี้มากอุ้มขึ้นมาด้วยมือเดียวแต่ว่ามีท้องดันเอาอุ้มไม่ค่อยสะดวกจริงๆแล้วก็ค่อยๆวางลง เหล่าของว่าก็พาหมาป่าหิมะเข้ามาคิดไม่ถึงว่าท่านพี่ซิ่งเห็นหมาป่าหิมะก็ไม่รู้สึกกลัวหัวเราะชอบใจใหญ่ พวกเด็กๆจ้องมองนางเป็นครู่ใหญ่ จากนั้นซาลาเปาก็เดินไปอยู่ข้างกายหยวนชิงหลิง ท่านแม่น้องสาวคนนี้พวกเราเอานะ หยวนชิงหลิงหลุดขำจริงหรือ แล้วน้องสาวในท้องแม่ยังจะเอาหรือไม่ บ้านเราจะเลี้ยงเพิ่มอีกคนไม่ไหวหรือเขาถลึงตาโตถามขึ้น อาจจะเลี้ยงไม่ไหวหยวนชิงหลิงหัวเราะเขา ซาลาเปารู้สึกกังวลใจขึ้นมาหันหน้ากลับไปมองถ้าเช่นนั้นก็ส่งทางหยวนออกไป ข้าไม่ไปไหนทั้งนั้นทางหยวนเอ่ยอย่างโมโหจะไปเจ้าก็ไปเอง เจ้ามันคนเห็นแก่ตัว หยวนชิงผิงพูดขึ้นด้วยความประหลาดใจพวกเขาพูดจาน่าสนใจมาก รู้มากขนาดนี้แล้วหรือ เจ้าไม่มานานแล้วหยวนชิงหลิงมองนางเอ่ยด้วยสายตาอบอุ่น ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ